ชาวราศีธนูหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนะคะ ช่วงนี้เราแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่มีลัคนาสถิตราศีธนูก็ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นพี่ก้อยต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ชาวธนูมังกรกุมนี่จะเป็นราศีท้ายๆที่เลทมากๆเลยสำหรับเดือนนี้เพราะว่าพี่ก้อยต้องขอโทษเนื่องจากว่าพี่ก้อยเพิ่งเริ่มงานที่ใหม่นะคะเพิ่งจะย้ายบ้านมา เพิ่งจะเข้าที่ก็วันนี้นะคะ เพราะงั้นก็ ขอโทษจริงๆนะ เดี๋ยวคราวหน้าพี่ก้อยจะไม่ให้ช้าอย่างนี้อีกแล้วนะคะ มันก็น่าจะเข้าที่แล้วแหละ นี่เพิ่งจัดไฟกับโต๊ะใหม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้บรรยากาศเดิมๆมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ ก็จัดแบบ ชั่วคราวไปก่อนเนาะ ราศีก่อนหน้านี้ 2-3 ราศีนะคะ ก็จะได้แบบชั่วคราวมากๆเลย ทีนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดูตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ซึ่งมันก็ผ่านมาจนถึงวันที่ 9 แล้วนะ วันนี้มันพี่ก้อยอัดวันที่ 9 แล้วนะคะ แต่ว่า ก็ ชาวธนูสามารถที่จะนึกย้อนหลังไปได้เลยว่า 9 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเค้าโครงเหมือนแบบนี้ที่พี่ก้อยกำลังจะเล่าให้ฟังหรือเปล่านะ ก่อนที่เราจะดูเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เราดูเดือน มกราคมไพ่ของเดือนที่แล้วก่อนว่าไพ่พูดเอาไว้ว่ายังไงบ้างนะคะ ไพ่โดยสรุปของชาวธนูเดือน มกราคมนะคะ มันเหมือนกับว่าชาวธนูเนี่ย จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความรักมากเท่ากับเมื่อก่อนแล้วล่ะ แล้ว ก็ยังจะ เหมือนยังจะไม่ค่อยตัดสินใจสักเท่าไหร่ว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์ นี้ดีไหมนะ แต่สำหรับ คู่กรณีนะคะ คู่กรณีเนี่ยมัน พี่ก้อยว่าเหมือนเขาไปเริ่มต้นใหม่ กับโลกใหม่ๆของเขาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่เคยลืมชาวธนูเลยนะคะ เขายังมีความรู้สึกว่า เขายังไม่กล้า take action เพราะว่าเรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับชาวธนูเนี่ยค่ะยังทำให้เกิดความรู้สึกผิดอยู่ เขายังรู้สึกผิดยังไม่หายเลยนะคะ จนถึงตอนนี้ แล้วก็เขาเป็นคนที่มีอีโก้เยอะถึงเยอะมาก เขาไม่ทำอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าเขาก็จะไม่ลืมด้วย หรือในบางคู่บางกรณีนะคะ จะมีการติดต่อมาแต่ว่าน้อยมากๆนะคะ มันมีไพ่แนะนำขึ้นมาด้วยว่าจงอยู่นิ่งๆเสีย ไม่ต้องทำอะไร ชาวธนูอยู่นิ่งๆซะ ซึ่ง ไพ่คนโสดก็จะเหมือนกันคือ ไพ่คนโสดเนี่ยเหมือนจะมีคนเก่าๆกลับมานะคะแต่ว่าไพ่ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมคือให้อยู่นิ่งๆซะ แล้วก็ถ้ามีคนใหม่เข้ามาคบเริ่มคบได้นะแต่ว่าคนคนนี้น่าจะเคยมีประวัติ เกี่ยวกับความรักที่แย่มากๆเอาไว้มาก่อนแล้วนะคะเพราะงั้นก็ เขาก็จะค่อนข้างระมัดระวังในการดำเนินความรักด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดูกันเถิดว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ชาวธนู ไปเจอกับอะไรมาบ้างนะคะสำหรับน้องๆที่เพิ่งเคยเข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกนะคะเราจะใช้ไพ่ทั้งหมด4สำรับในการดูนะคะ สำรับนี้จะเป็นแทนตัวชาวธนูนะคะสำรับนี้จะแทน คู่กรณีค่ะ สำรับนี้จะเป็นไพ่ที่ใช้เชื่อมโยงระหว่างชาวธนูกับคู่กรณีนะคะแล้วก็สำรับสุดท้ายจะเป็นไพ่สีชมพูของคนโสดค่ะ พี่ก้อยจะทำ time stamp ไว้ให้คนโสดในช่วง ท้ายๆคลิปนะคะแต่ว่าจะอยู่เป็นคอมเมนต์แรกนะเข้าไปดูตรงนั้นได้นะคะถ้าไม่มีเวลาเนาะแต่ว่าถ้ามีเวลาก็ดูทั้งคลิปไปเลยก็ดีนะเพราะว่าบางทีมันเก็บตกทุกเรื่องเอาไว้ตรงนั้น ทีนี้เรามาดูว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะชาวธนูเจอกับอะไรมาบ้าง อธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาชาวธนู เป็นยังไงเจออะไรมาบ้างนะคะ อุ๊ปส์ ชาวธนูเก่งมากชาวธนูเป็น9เหรียญนะคะชาวธนูเป็น Emperor ค่ะแล้วก็เป็น Temperance ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ธนูจะเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วมันไม่ใช่อยู่ได้ด้วยตัวเองแบบเฉยๆด้วยนะคือมีบุคลิกภาพของจักรพรรดิกันเลยทีเดียว คือมีอำนาจเป็นคนมีอำนาจเป็นคนที่ ถ้าจะมองว่าอีโก้เยอะไหมเยอะนะแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือมัน ไอ้ตรงเนี้ยเขาไม่ได้พูดถึงอีโก้นะคะเขาจะพูดถึงกับว่า เป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจแล้วก็มีความสุข กับตัวเองแล้วมีความสงบในจิตใจด้วยนะตรงเนี้ยเป็นคนที่ balance หรือว่าทำ สามารถสร้างความสมดุลในชีวิตในความรู้สึกของตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องของความรักในช่วงที่ผ่านมาได้ดีเอามากๆเลยค่ะเป็นคนที่น่าเกรงขามสำหรับ ใครก็แล้วแต่ที่พบเห็นเลยนะคะเขาจะมองว่าชาวธนูนี่ บุคลิกดีมากๆแล้วก็มีความเป็นผู้นำสูง นะใครจะเข้ามาจีบก็จะต้องแหยงๆหน่อยนะมีความเกรงพอสมควร แปลว่าอะไรแปลว่าชาวธนูเนี่ยอยู่คนเดียวแบบเท่ๆอ่ะ คือไม่ได้เดือดร้อน ทุกอย่างนิ่งแล้วข้างในก็นิ่งข้างนอกก็นิ่งสง่ามากเลยพูดเลย แล้วคู่กรณีล่ะคะในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ ว้าว เขาน่าจะอยากไปง้อใครสักคน ที่ เขายังวิ่งตามอยู่เลยนะคะดูสภาพนี่วิ่งตามอยู่เลย แล้ว เขาน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่มืดมัวอึมครึมตรงที่เขาคงอ่านคนคนนั้นไม่ออกด้วยนะ เขาจะไม่ค่อยกล้าง้อหรือไม่ค่อยอยากจะง้อเต็มตัวสักเท่าไหร่เพราะด้วยความที่เขาอ่านไม่ออกนั่นแหละเขาก็จะกลัวว่าถ้าฉันทำแบบนี้ไปมันจะ ได้ผลไหมนะ ด้วย แต่เดี๋ยวก่อนนะเรายังไม่รู้นะว่าคนที่เขาอยากง้อคนที่เขาอยากวิ่งตามนี่ใช่ชาวธนูหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไพ่ไปดูตามลำดับนะคะ แล้วตอนนี้ ชาวธนู เป็นยังไงบ้างคะความรักของชาวธนูณปัจจุบันนะหลังจากที่เป็นจักรพรรดิไปแล้วในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ล่ะเป็นยังไง <laughs> โอ้ยความเข้มแข็งไม่เคยลดลงเลย มีไพ่ Strength นะคะตรงนี้เป็นผู้หญิงที่ควบคุมสิงโตด้วยมือเปล่านะคะมีไพ่ Queen ถือดาบค่ะแล้วก็มีไพ่ The Fool ชาวธนูตอนนี้เป็นคนที่เข้มแข็งมากๆและเป็นคนที่เด็ดขาดในขณะเดียวกันจะเป็นคนที่มองดูเหมือนเย็นชาด้วยนะ ไม่ค่อย friendly ไม่ค่อยต้อนรับความรักใหม่ๆสักเท่าไหร่คือนิ่งนิ่งจนแบบ เหมือนเจ้าหญิงน้ำแข็งอ่ะ เจ้าชายน้ำแข็งกันเลยทีเดียว แล้วก็มีไพ่ The Fool ไพ่ The Fool นี่ คือเหมือนกับคนที่เริ่ม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เหมือน set zero อะนะเหมือนกับว่า เริ่มจากศูนย์ใหม่ได้เลยพร้อมที่จะเริ่มใหม่จากศูนย์โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนเดิมแล้วด้วยซ้ำอันนี้คือสิ่งที่ชาวธนูเป็นอยู่ณปัจจุบันนะคะ แล้วเขาล่ะ ตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคู่กรณีชาวธนู เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> โอ้ เขา เนี่ย เขาน่าจะอยากง้อใครหรือไม่ก็ง้อไปแล้วด้วยซ้ำนะคะเนี่ย เขาน่าจะง้อใครสักคนที่ตั้งดาบใส่เขาซึ่งเห็นความคล้องจองอะไรตรงนี้ไหมเอ่ยนี่ก็ถือดาบนี่ก็ถือดาบควีนทั้งคู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจริงๆแล้ว คนที่คู่กรณี ของชาวธนูอยากจะง้อ เอามากๆเนี่ยนี่ก็ถือถ้วยนี่ก็ถือถ้วยนะคะพร้อมมากๆเห็นพัฒนาการไหมเอ่ยจากตอนนี้เขาเป็นเด็กถือถ้วยนะคะกลายเป็น คิงหรือว่าเป็นราชาแล้วแล้วก็เป็นอัศวินแล้วด้วย คือความรู้สึกในใจเขามันเข้มข้นขึ้นเป็นลำดับ ในช่วงเวลาที่ผ่านไปอะค่ะ ดูสิ แล้วตอนนี้ความรู้สึกที่ เขามีต่อชาวธนู เป็นยังไง เขาคิดอะไรยังไงกับชาวธนูอยู่นะคะ ขออีกดีกว่า มีไพ่8ถ้วยนะคะมีไพ่4ถ้วย มีไพ่ Strength ค่ะ ทีนี้พี่ก้อยขอไพ่เพื่อที่จะขยายนะคะ เขาน่าจะ รู้สึก ว่าเขาอยากจะ ยื่นถ้วยเพราะฉะนั้นพี่ก้อยว่าคนเนี้ยไอ้คนที่เขาอยากยื่นนี่คือชาวธนูชัดๆเขาอยากกลับมาหาชาวธนูนะคะอยากจะง้อแต่เขายังไม่ทำนะ เขายังไม่กล้าทำ เพราะว่าไพ่8ถ้วยนี่หมายถึงการจากเดินจากใครสักคนไปทั้งๆที่ยังรักอยู่เลย ไม่ว่าจะเป็นเราเดินจากเขาหรือเขาเดินจากเราแต่ว่าสิ่งที่หลงเหลืออยู่ตรงนั้นคือความรัก และความไม่เต็มใจให้มันจบแบบนั้น ทีนี้ ไอ้ความกลัวของเขาเนี่ย คือเขากลัวว่าถ้าเขากลับมาง้อแล้ว ถ้าชาวธนูไม่เอาล่ะถ้าชาวธนูไม่เล่นด้วยล่ะเขาจะทำยังไง สิ่งที่บอกว่าเขาอยากจะกลับมานี่คือ strength นะคะเพราะมันมีความวนเวียนอยู่ตรงนี้นะมี infinity นะคะแล้วก็ ไพ่ขยายเนี่ยค่ะมันจะเป็นไพ่ควีนถือถ้วย7ถ้วยแล้วก็จบด้วย3ดาบ สิ่งที่เขารู้สึกกับชาวธนูก็คือว่าที่เขาไม่กล้าเข้ามาเนื่องจากพี่ก้อยว่าจริงๆแล้ว ต้นเหตุของปัญหาทั้งปวงนี่น่าจะเนื่องมาจากนี่เลย ความสัมพันธ์ที่น่าจะมีมากกว่า2คนนะคะมี3ดาบทะลุอยู่ตรงนี้แล้วเขากังวลมากๆอยู่ เขาฟุ้งซ่านเขากังวลเพราะว่า ถ้าจะให้พี่ก้อยเดานะน่าจะมีการพูดคุยระหว่างชาวธนูกับคู่กรณีในเรื่องความสัมพันธ์ที่มากกว่า2คนและจบแบบไม่สวยจบแบบดาบทะลุนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามีชนักปักหลังอยู่ ไอ้ครั้นจะกลับมาอีกทีนี่ก็แบบโอ้โห รุ่งริ่งเต็มไปหมดเลย เขาเลยไม่กล้า แล้วก็ประกอบกับไม่รู้ว่า เขาจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่ว่าโดยรัศมีความออร่าความแผ่ซ่านของชาวธนูณปัจจุบันชาวธนูเข้มแข็งจนเขาอ่านไม่ออกเลยเขาก็เลยยิ่งฝ่อเข้าไปใหญ่ แล้วสิ่งที่เขาจะทำล่ะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาจะทำอะไรไหม กับชาวธนูนะคะ <laughs> โอเคขออีก นี่เป็นการยืนยันว่าคนที่เขาอยากจะง้อเนี่ยคือชาวธนูจริงๆนะคะเพราะว่าไพ่ควีนออกมาย้ำเลยควีนถือดาบนะคะ แล้วสิ่งจะทำคือเขาจะทำอะไร เขามีความกล้ากลัวมากอยู่นะคะเหมือนกับประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา เลยล่ะว่า ชาวธนูผู้เข้มแข็งณปัจจุบันเนี่ย จะเวลคัมหรือจะยินดีต้อนรับเขาหรือเปล่า เขาน่าจะเป็นคนที่ รักษาหน้าตัวเองเอามากๆอยู่นะคะ เขาอะ น่าจะพยายามอยากจะเข้ามาพูดนะเนี่ยพี่ก้อยว่า ถ้ามีชาวธนูสมมุตินะว่ามีชาวธนูอยู่สัก100คนถือเป็น 100% นะคะ จะมีชาวธนูประมาณ 80-90% ที่จะได้รับการติดต่อจากคู่กรณีมานะคะแล้วก็เวลาที่เขามาพูดนี่เขาจะถนอมปากถนอมคำจะไม่ค่อยอยากจะฟื้นฝอยหาตะเข็บนะแล้วเขาจะทำเหมือนกับว่า ไอ้เรื่องที่มันจบมาแล้วก็เราอย่าไปพูดถึงมันเลยนะ ให้มันจบไปเถิด อย่างเงี้ยเขาจะมาแนวนี้ แล้วเขาจะมาสุขุมนุ่มลึกจะพูดน้อยเลย เพราะว่า มันมีความเป็นวัวสันหลังหวะพอสมควรนะคะว่า มันก็มีเรื่องราวอันแสนจะ เจ็บปวดด้วยการกระทำของเขา ในอดีต ที่เกิดขึ้นแล้วเขาไม่อยากแตะตรงนั้น คนที่ไม่อยากแตะนี่เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเจ็บแล้วก็เขาก็รู้ว่ามันไม่ถูกนะคะ อ่ะแล้วบทสรุปความสัมพันธ์ของชาวธนู เดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> โอเค โอ้ยเขาก็ชั่งใจจนนาทีสุดท้ายอยู่ดีอะค่ะ เดือนนี้นะมันจะมีทั้งไพ่ Temperance นะคะ มีไพ่2เหรียญ มีไพ่ อัศวินถือดาบ โอเค พี่ก้อยเริ่มสงสัยละ ขอดูอีก3ใบนะ เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าเขาจะพยายาม balance จำได้ไหมเอ่ยว่ามันมี3ดาบอยู่ตรงเนี้ย ก็คือมีคนที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ พี่ก้อยว่าเขายังพยายามจะ balance อยู่เลยนะ เอา ให้อยู่ด้วยกันทั้งเรา3คนอะไรอย่างนั้น โอ้โอโอเค มา จะออกใช่ไหม มา เนี่ยจริงด้วย <laughs> เขาว่ายังทำอะไรลับๆล่อๆอยู่เลยนะคะ เช็คให้ดีนะว่าเขา มีคนอื่นที่อยู่ในความสัมพันธ์ลีเวลไหนนะ ขอพี่ก้อยดูอันนี้นิดนึง ดีไม่ดีหมายถึงแต่งงานไปแล้วด้วยซ้ำนะ แต่พี่ก้อยจะขอดูก่อนว่าไอ้ตรงนี้เขาพูดถึงบุคคลที่3หรือเขาพูดถึงชาวธนู โอเค โอเค ขอดูอีกใบหนึ่งแล้ว เขากับบุคคลที่3ล่ะ จะเป็นยังไงเดือนนี้นะคะ ขอดูหน่อยหนึ่งใบ เอ้า นี่ไง นี่ไง มีปัญหาแล้ว โห เขาจะควบ เดือนนี้ก็ยังคงควบนะคะ warning นะคะ คำเตือน ชาวธนูถ้า คนที่มีประเด็นเนาะ ถ้าใครที่ได้ รับโทรศัพท์ข้อความ หรือมีการกลับมาของคนเก่าๆนะคะ แล้วถ้ามีการจบกันด้วยความสัมพันธ์ที่มากกว่า3คน คนที่3ยังอยู่นะคะ แต่เขาก็จะกลับมาหาชาวธนูเพราะ เขารักชาวธนูมากและ มันเป็นความรักด้วยแล้วมันมีความที่เหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขามีความ เขาได้เข้าไปใคร่ครวญถึงความรู้สึกตอนที่ห่างกันไปอะนะเนี่ย ฤาษีก็คือเข้าถ้ำไปเลยแล้วก็มีการคิดค้น วิตกวิจารณ์อะไรค้นคว้าในใจของตัวเองนะคะแล้วก็ ตระหนักได้แล้วตัดสินใจได้แล้วว่าคนที่เขาอยากจะ เป็นครอบครัวด้วยเป็นชาวธนูนะ แต่ ไอ้สี่คทากับ10เหรียญเนี่ย มันคือครอบครัวทั้งคู่เลยนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าชาวธนูคิดจะให้โอกาสเขานะ เคลียร์ให้ได้นะคะว่าเขา ควรจะยุติความสัมพันธ์กับคนเก่า ก่อนนะเพราะว่าพี่ก้อยยังเห็นคนคนนั้นยังอยู่ ดีไม่ดีอยู่ด้วยกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วมีความผูกพันกันแล้วด้วยซ้ำไป แล้วยังไม่เลิก ขอพี่ก้อยดูแนวโน้มในอนาคตหน่อยได้ไหมว่าเขาในที่สุดเขาจะตัดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ้างหรือเปล่าหรือยังไง มันจะรักทุกคนไม่ได้นะ เหมือนเพลงเขาว่านะคะความรักมันก็ควรจะมีแค่สองคนนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีที่บุคคลที่3นี่หมายถึงครอบครัวคนอื่นเพื่อนหรือว่าใครก็ตามที่มีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ความรักของชาวธนูกับคู่กรณีแล้วก็ ปัญหายังคงอยู่ตรงนั้นนะคะเขายังสลัดไม่ได้หรือตั้งใจจะไม่สลัดด้วยนะ ขอพี่ก้อยดูหน่อยว่าในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างธนูกับเขาจะเหลือกันแค่สองคนหรือเปล่า ขอใบเดียว จะมีการตัดเหลือสองคนค่ะ แต่นานนะ เป็นการมองไปข้างหน้าแบบนานๆเพราะว่าตอนนี้เขายังแก้ปัญหาไม่ได้ ค่ะ แต่พี่ก้อยมีความรู้สึกว่าในที่สุด ชาวธนู จะมีหวังที่จะเป็นตัวจริงของเขานะคะเพราะว่าไพ่ Empress ขึ้นมา โอเค นานนะแต่รอได้ไหมถ้าชาวธนูมีความรักความจริงใจของเขาแล้วก็ ถ้าเขา เลิก ที่จะรักทุกคนเลิกที่จะ balance ความสัมพันธ์ของคนหลายคนเอาไว้ในเวลาเดียวกันนะ ในอนาคตการข้างหน้ามันก็มีแนวโน้มเลยที่ ชาวธนูจะเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะนะคะเพราะมีดวงดาวแห่งความหวังขึ้นมามี Empress ขึ้นมา ตอนนี้เขาอาจจะยังทำไม่ได้นะไม่ใช่อาจจะหรอกเขายังทำไม่ได้ตอนนี้เพราะว่ามันมีคนห้อยหัวอยู่นะคะแล้วก็ คนห้อยหัวนี่มันเหมือนกับว่าเขารู้ทั้งรู้เลยว่าปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายเขารู้เลยว่า ถ้าชาวธนูรู้ว่าเขายังมีคนอื่นอีกคนนึงเนี่ยชาวธนูไม่เอาเขาแน่ๆไม่ยอมรับกลับมาแน่ๆ แล้วเขายังแก้ปัญหาโดยตัดคนตรงเนี้ยออกไปยังไม่ได้ ขอดูไปนึงปึ๊บ เมื่อกี้พี่ก้อยแอบอธิษฐานข้างในว่าแอบอธิษฐานแล้วก็ถามว่าแล้วคนคนนั้นก็จะออกไปได้ยังไงล่ะ มันจะมีไพ่เดทเกิดขึ้นคือจะมีการยุติความสัมพันธ์ระหว่างเขา กับบุคคลคนนั้น นะคะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นคนในครอบครัวที่มีอิทธิพลด้วยนะคะเขาจะเป็นคนที่ยุติปัญหานั้น อาจจะเอาปัญหานั้นขึ้นมาพูดแบบเปิดอกแล้วก็เคลียร์เลย อะไรอย่างนั้น นะคะ เราไหวไหมชาวธนูมีความหวังอันเรืองรองอยู่ตรงไกลๆนะ แต่ตอนนี้มันจะเป็นอย่างนี้อยู่ เราค่อยๆมาดูกันเดือนหน้าๆถัดไปเนาะว่า จะสักเมื่อไหร่เขาถึงจะจัดการไปได้ เพราะว่าโดย nature เลยนะโดยธรรมชาติของคนคนนี้นะพี่ก้อยว่าเขาเป็นคนโลเลนะ โอเค จบด้วยดี จบด้วยดีในอนาคตการข้างหน้านะ พี่ก้อยเอาใจช่วยนะคะ เรามาดูน้องๆคนโสดกันเถิด คนโสดเดือนนี้ จะเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ อู้ คนโสดนี่เจอปัญหาจากคน เจ้าชู้ อยู่หรือเปล่าเอ่ย แล้วก็ ขอไปก้อยดูนิดนึงมีความสังหรณ์ใจ มี The Fool ขึ้นมาด้วย จริงด้วย <laughs> เป็นคนเจ้าชู้คนเดิมๆที่เคยทำให้ ชาวธนูกลายเป็นคนโสดนะคะเนี่ย5 เหรียญ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่น่าจะรู้จักชาวธนูดีมากในระดับหนึ่งพอที่จะรู้ว่า ชาวธนูจะต้องเป็นคนที่ใช้ไม้แข็งไม่ได้เลยนะคะต้องใช้ไม้นวมแล้วเขารู้ว่าจะต้องเข้ามาแบบไม้นวม ไม้นวมคืออะไรคือเข้ามาแบบนุ่มๆไม่แข็งกร้าว ขอโทษได้จะขอโทษทำดีได้จะทำทีนี้ชาวธนูผู้ซึ่งบอบช้ำและยังคงเจ็บช้ำอยู่ จากความรักเมื่อสมัยจบกันมา กับคนคนนี้ ก็จะเริ่มคิดแล้วล่ะว่า เอ๊ะเราจะเริ่มใหม่กับเขาดีไหม สิ่งที่ยืนยันว่าเป็นคนเก่าแน่นอนคือ Six of Cups นะคะ6ถ้วยตรงนี้ แล้วเป็นคนที่ ชาวธนูเคยตัดไปแล้วด้วย มีไพ่ The Fool ขึ้นมา ขึ้นมาเหมือนกับคนที่มีประเด็นเลยนะชาวธนูที่มีประเด็นเลย โอเคขอพี่ก้อยขยาย The Fool ใบหนึ่ง หรือชาวธนูอยากจะ set zero เริ่มใหม่จากศูนย์กับคน เดิม สี่เหรียญเพราะชาวธนูไม่เคยลืมเขาเลยนะคะเนี่ย ใช่คือไพ่ชัดมากว่าเป็นคนเก่า แล้วยังไงเอ่ย เดือนนี้ชาวธนูจะ เป็นยังไงหนึ่งใบ สามคทาเหรอ ทำไมต้องสาม เดวิล เนี่ยมันจะมีความเหมือนกับ คนที่มีประเด็นเลยนะคนโสด เพราะ มันเหมือนกับว่า คนเจ้าชู้คนนี้ เขากลับมาทำให้ชาวธนูวุ่นวายใจ ทำให้ชาวธนูผู้ซึ่งไม่เคยลืมเขา อาจจะคิดว่าเอ๊ะหรือจะเริ่มต้นใหม่ดีนะขุดผีขึ้นมาใหม่ดีไหม Judgment นี่เหมือนกับใครที่ตายไปแล้วนี่ ทูตสวรรค์มาเป่าแตรให้ฟื้นขึ้นมานะคะ ปรากฏว่าถ้าฟื้นขึ้นมาปุ๊บนี่มันเป็น3คทา จริงๆแล้ว3คทานี่แปลได้หลายความหมายนะแต่ว่าพอ มีการขยายออกมาปุ๊บเนี่ย เป็นไพ่เดวิลอะ โปรดระวังว่าเขา มีอีกคนอยู่ปะ เขายังไม่หลุดจากโซ่ตรวนด้วยนะคะ มันมีเลข3ตรงนี้ แต่ ไพ่ก็บอกเช่นกันว่าในอนาคตเนี่ยนะ เนี่ยไพ่ confirm ว่าถ้าคนโสดคิดว่ารอ จะลองให้โอกาสเขานะ ทั้งๆที่ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ยุติความสัมพันธ์กับอีกคนนะ ในอนาคตมีไพ่ที่ดีมากๆขึ้นมา2ใบนะคะ มีไพ่ The Sun พระอาทิตย์นะคะ แล้วก็10ถ้วย ซึ่งเป็นไพ่อธิษฐาน ถ้าชาวธนูรอไหว อนาคตข้างหน้าดีมากๆ ถ้าจะยอมให้โอกาสเขานะ บทสรุปเหมือนกันเลย ระหว่าง ชาวธนูที่มีคู่กรณีที่ มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วมีปัญหาอยู่กับคนโสด เดือนนี้เหมือนกันมาก คือเขาจะกลับมาแหละ แต่เขาไม่ได้มาคนเดียว นะคะ แต่ในที่สุดแล้ว มันจะจบลงด้วยดีทั้งคู่เลย แต่นาน ใช้เวลาเนาะ พี่ก้อยเอาใจช่วยนะคะ ขอให้ทุกคน พบกับรักที่สมหวัง เป็นรักเดียวใจเดียว นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ